จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของอายุนะมันเป็นเรื่องคือคิดใหม่ทำใหม่แต่อายุเนี่ย เป็นองค์ประกอบนะครับแต่ตรงนี้ที่เรามันเกิดปัญหา เรียกว่าเขาเรียกเกิดปัญหาช่วงเปลี่ยนผ่าน นะครับ ระหว่างการเมืองเก่า กับการเมืองใหม่ นะครับการเมืองเก่าเนี่ยก็คือแบบที่เราผ่านมานั่นแหละครับเป็นลักษณะจารีตอนุรักษ์เป็นรัฐราชการเป็นหลักเลยนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ย 8-9 ปีที่เป็นการยึดอำนาจมาเนี่ยรัฐราชการเติบโตแบบโอ้โหแบบว่ามหาศาลนะครับรัฐราชการแล้วก็กองทัพเองก็เป็นโครงสร้างที่ใหญ่เนี่ย แต่ว่า พอเรามาดูสถานการณ์ของโลก มันจะต้องเกิดและคนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยชุดความคิดมันไม่ตรงกัน จริงๆแล้วมันต้องเกิดการเปลี่ยนผ่านแบบวิ่งผลัดอะ วิ่งแล้วส่งไม้กันส่งไม้กันแต่ป้าของว่าของเราเนี่ยไอ้ไม้สุดท้ายมันส่งกันไม่ได้สักที มันแทบจะปาใส่กันสักที